สวัสดีค่ะ กับช่อง Everything is Easy by Yaya ใครชอบอะไรง่ายๆ สบายๆ มาชมช่องนี้จ้า วันนี้มาซ่อมเสื้อผ้าที่เป็นรูกันนะคะ เป็นแบบที่ห้าค่ะ เราทำมาแล้วสี่แบบนะคะ แบบนี้เป็นการชุนผ้า แบบที่สองก็เป็นการปักรูปดาวนะคะ แบบที่สามก็เป็นการปักทึบคล้ายๆดอกไม้ แบบที่สี่ก็จะเป็นการสานเส้นด้ายเนาะ แบบที่ห้าวันนี้นะคะ ก็ไม่ได้ยากเลยค่ะ อุปกรณ์ก็มีตามนี้นะคะ สำหรับแบบซ่อมแบบที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจเราลงลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ วันนี้รูของเราก็ประมาณหกมิลเนาะ หกเจ็ด มิล น่าจะประมาณนี้นะคะ สำหรับใครถ้าไม่มีสะดึงนะคะ ก็สามารถใช้เศษผ้านะคะ มาปะด้านหลังทำให้ผ้าเขามีความหนาขึ้นนะคะ จากนั้นถึงค่อยเย็บนะคะ ส่วนถ้าใครผ้าหนาอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถเย็บได้ด้วยมือนะคะ ไม่ต้องใช้สะดึงก็ได้นะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะทำการเย็บกากบาทนะคะ เราจะทำรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ตรงรอบบริเวณของตัวรูนะคะ ตัวเศษผ้านี้นะคะ เราเอาไว้ใช้ปะตรงด้านหลังนะคะ สำหรับคนที่เอ่อไม่อยากจะเอ่อทำการคัตเวิร์กหรือว่าเอ่อเย็บลายปักริมผ้าห่มรอบๆบริเวณของตัวรูนะคะ เราเย็บลายปักริมผ้าห่มรอบๆของ บริเวณตัวรูเนี่ย เพราะว่าเราป้องกันนะคะ ตัวด้ายของตัวรูอะค่ะ เขาจะหลุดลุ่ยนะคะ พวกนี้ถ้าเกิดว่าหลุดลุ่ยความกว้างของตัวรูเขาก็จะกว้างมากขึ้นใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้งานได้นาน เราก็ต้องเย็บ ในส่วนของเป็นลายปักริมผ้าห่มรอบๆรูให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าไม่เย็บก็ใช้วิธีการปะเอา เอ่อเศษผ้าเล็กๆนะคะ มาปะได้ ทีนี้ผู้ทำวันนี้นี่เอ่อจะทำโดยวิธีการเย็บคัตเวิร์กนะคะ ลายปักริมผ้าห่มรอบๆรู ทีนี้เวลาเราเย็บเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมคะ น้องๆจะสังเกตว่ามันไม่สามารถที่จะทำให้ผ้าเราหลุดลุ่ยได้เลย แบบที่ห้านี้นะคะ เราจะเย็บเป็นรูปกากบาทนะคะ เวลาเรากากบาททับซ้อนกันไป เขาก็จะเกิดลวดลายนะคะ ทีนี้วิธีการเย็บก็อาจจะมีเทคนิคนิดนึง เดี๋ยวผู้ทำจะบอกวิธีการให้นะคะ อันนี้คือกากบาทเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะ ทีนี้พอกากบาทอันที่สองต่อมาเห็นไหมคะ เวลาเราทำกากบาท เรายึดตัวแรกเป็นตรงกลางใช่ไหมคะ อันที่สองเราก็คือทำด้านขวา พอต่อมาตัวนี้เห็นไหมคะ เราก็กากบาทเหมือนเดิม ตัวนี้เราทำด้านซ้าย เห็นไหมคะ ต่อไปนะคะ เวลาเราเย็บอีกเส้นหนึ่ง เราก็จะเย็บด้านขวามือ เอ่อ ด้านซ้ายมือนะคะ เห็นไหมคะ ด้านซ้ายมือ อันนี้ก็คือสามเส้นถูกไหมคะ สำหรับอีกตัวหนึ่ง พอเส้นที่สามของตัวนี้ เราก็ทำด้านขวานะคะ ก็คือทำให้เขา balance กันคู่ เอ่อ คู่กันไปอะค่ะ ซ้ายขวาซ้ายขวาไปเรื่อยๆนะคะ พอทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย เขาจะเกิดลวดลายนะคะ เห็นไหมคะ สำหรับใครเข้ามาชมใหม่ๆนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่องเรามีการทำอาหารอาหรับอียิปต์ มีการเย็บผ้าด้วยมือ มีการปักผ้าด้วยมือนะคะ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแบบที่ห้านะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ